สวัสดีค่ะ พบกับมิ้วเขมสอนหนูขาวค่ะ กับรายการ Drive It Easy สนุกขับสนุกรู้ คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมบางท่านอาจจะเคยเจอกับเหตุการณ์ที่มีรถมาชน และคู่กรณีหลบหนี เราก็เลยอยากจะรู้ว่าทะเบียนรถคันดังกล่าวเนี่ยเจ้าของคือใคร เพื่อนำมาเป็นหลักฐานในการดำเนินคดี หรือกรณีที่ไปซื้อรถมือสองแล้วอยากจะตรวจสอบว่าทะเบียนรถคันนั้นถูกสวมสิทธิ์ถูกขโมยมาหรือเปล่า วันนี้ค่ะมิวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ วิธีการตรวจสอบว่าเจ้าของรถคือใคร สามารถตรวจสอบได้ที่ไหนอย่างไรบ้าง และจะต้องมีกรณีอะไรที่เราจะสามารถขอตรวจสอบได้ค่ะ ซึ่งการตรวจสอบว่าทะเบียนรถเป็นของใคร ผู้ครอบครองคือใคร หรือว่าตรวจสอบรายละเอียดต่างๆเนี่ยค่ะ จะต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะคะ โดยผู้ที่มีสิทธิ์ขอข้อมูลต้องเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้อง หรือมีส่วนได้ส่วนเสีย เช่น ผู้ที่เป็นคู่กรณีในอุบัติเหตุ หรือผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีความ โดยข้อมูลจะได้รับการเปิดเผยตามดุลยพินิจของนายทะเบียน และในบางกรณีอาจไม่ได้รับอนุญาตหากเหตุผลไม่เพียงพอค่ะ ซึ่งเอกสารการยื่นเรื่องขอตรวจสอบทะเบียนรถมีดังนี้ค่ะ บัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริง และสำเนาลงลายมือชื่อ บันทึกประจำวันจากสถานีตำรวจในกรณีที่เกี่ยวข้องกับคดีความ เช่น อุบัติเหตุรถชนหรือรถหาย จะต้องแนบสำเนาบันทึกประจำวันหรือใบแจ้งความที่ออกโดยสถานีตำรวจ กรณีเป็นนิติบุคคล ให้นำหนังสือรับรองนิติบุคคลมาด้วยนะคะ พร้อมทั้งสำเนาบัตรประชาชนของผู้มีอำนาจลงนามที่รับรองลายมือชื่อมาอย่างครบถ้วน หลักฐานเพิ่มเติมค่ะ เช่น ภาพถ่ายจากกล้องวงจรปิดหรือกล้องหน้ารถ เอกสารจากบริษัทประกันภัย หรือเอกสารการซื้อขายรถที่เกี่ยวข้อง ทั้งหมดนี้ต้องมีสำเนาและลงลายมือชื่อรับรองนะคะสำหรับขั้นตอนการยื่นคำร้องเพื่อขอตรวจสอบว่าทะเบียนรถคันดังกล่าวเป็นของใคร สามารถยื่นเรื่องได้ที่กรมการขนส่งทางบก หรือสำนักงานขนส่งที่รถคันนั้นจดทะเบียน โดยก่อนยื่นเรื่องจะต้องเตรียมเอกสารและตรวจสอบเอกสารให้ถูกต้องครบถ้วนจากนั้นนะคะ ให้ทำการยื่นคำร้องขอตรวจสอบทะเบียนรถต่อเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็จะทำการตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารทั้งหมด หากข้อมูลครบถ้วนและมีเหตุผลที่เหมาะสม ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปค่ะ โดยนายทะเบียนจะพิจารณาคำร้องและตัดสินว่าจะอนุมัติหรือไม่ ซึ่งขั้นตอนนี้อาจใช้เวลานะคะ ขึ้นอยู่กับความซับซ้อนของกรณี หลังจากคำร้องได้รับการอนุมัติ ก็ให้ดำเนินการชำระค่าธรรมเนียม โดยผู้ยื่นคำร้องต้องชำระค่าธรรมเนียมที่กำหนด เช่น ค่าคำขอ ค่ารับรองสำเนา หรือค่าค้นเอกสารเป็นต้นค่ะ เมื่อดำเนินการครบทุกขั้นตอน ผู้ยื่นคำร้องก็จะได้รับเอกสารผลการตรวจสอบทะเบียนรถ และใบเสร็จรับเงินค่ะ ก็ถือว่าเสร็จขั้นตอนเรียบร้อยนะคะสำหรับการขอตรวจสอบชื่อเจ้าของรถค่ะ ต้องขอบคุณ Mazda ด้วยนะคะ ที่ทำให้เรื่องใช้รถไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีคำถามอะไรเพิ่มเติม ส่งมาได้เลยค่ะ ผ่านทาง Facebook Mazda Thailand มิวจะรีบหาคำตอบมาให้นะคะ วันนี้มิวและรายการ Drive It Easy สนุกขับ สนุกรู้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ